ทุกคน วันนี้มาคุยกันเรื่องลายมือ ผ่าหรือลายมือขาด หลายๆคนถามผมเข้ามาเยอะนะครับมาท่านใดมีหรือท่านใดไม่มีอยากศึกษาความรู้ กรุณาฟังให้จบนะครับอยากจะให้ฟังให้จบคลิปจะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ก็ จะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับคนที่มีลายมือผ่าหรือมี ลายมือขาดแล้วแต่บางคนแล้วแต่เขาจะเรียกกันนะฮะปกตินะมนุษย์เราจะมีอยู่3เส้นเนี่ยเส้นชีวิตเส้นจิตใจเส้นสมองและเส้นจิตใจ แต่ในบางคนที่เขาจะมีเส้นชีวิตลงมานะฮะแล้วเขาจะมีเส้นจิตใจกับเส้นสมองเนี่ยเขาจะรวมเป็นเส้นเดียวแล้ววิ่งผ่ากลางไปเลย นะครับ มาฟังกันนะใครมีคอมเมนต์มาหน่อยใครมีคอมเมนต์มาหน่อย คือกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มคนที่เป็นลายมือแบบ silent line นะครับเส้นเขารวมกันเขาเรียกว่า silent line ในตำราแจ้งไว้ว่ากลุ่มนี้เนี่ยชาติที่แล้วน่ะเขาเป็น เพชฌฆาต เป็น นักรบเป็น gladiator มาก่อน นะครับเป็น gladiator ที่ลงไปสู้ในสนามรบที่ลงไปสู้ในโคลอสเซียม นะฮะ พวกนี้กลุ่มคนพวกนี้อย่างที่หนึ่งนะ เขาจะแอบมีความใจร้อนนิดหนึ่ง นะครับจะค่อนข้างเป็นคนที่มีความใจร้อน นะครับอย่างที่สองเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงโคตรสูงเลย สูง กล้าฟันธงกล้า ถึงขั้นแบบว่าสมัยก่อนหรืออะไรเงี้ยตามตำรานะฮะเขาแจ้งว่า กล้าที่จะแบบเหมือนกับบั่นหัวคนเลย นะครับเป็นมือเพชฌฆาตกล้าบั่นกล้าแต่ยุคนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นยุคนี้มันไม่ใช่ว่าจะต้องมาฆ่ามาแกล้งกันไม่ใช่มาตบมาตีไม่ใช่กันอย่างนั้นนะครับแต่กลุ่มคนพวกเนี้ยเขาจะเหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวกับการอะไรที่จะต้องตัดสินใจ จะต้องแบบฟันธงชั่วลุยไม่ลุยเอาไม่เอากลุ่มคนพวกนี้เป็นอย่างนี้ครับ และผมพบมากนะครับในกลุ่มคนที่เป็นนักกีฬา คนที่เล่นกีฬาเก่งๆในบนโลกนี้นะหลายคนมากๆเลย นะครับเขามี silent line อยู่ นะครับกลุ่มคนพวกนี้จะชอบแข่งขัน นะฮะชอบแข่งขันแล้วก็จะมีแรงบันดาลใจ แอบมีอีโก้เล็กๆในตัวนะครับเพราะเขาจะรู้สึกว่าเขามั่นใจเขาเจ๋งอ่ะเขาจะมีความตรงนี้อยู่ ฉะนั้นใครมีคนที่อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยก็รับมือเอาหรือแม้กระทั่งที่เรามีมือ silent line มือข้างไหนก็ช่างนะครับมือข้างไหนก็ช่างถ้าใครมาถามนะว่าคือข้างไหนเนี่ยแปลว่าดูคลิปไม่ถึงตรงนี้นะครับมือข้างไหนก็ช่างนะครับ ให้ตามตัวเองให้ทันลดความใจร้อนลงบางที มันจะ มีศัพท์เรียกทางอีสานเขาจะเรียกว่าพวกนี้พวกคนตับเดียว นะครับ ลุยคือลุยไม่ฟังใครไม่บางถ้าบทจะไม่ฟังไม่ฟังไม่ ถึงไหนถึงกันอ่ะเห็นกำแพงกูก็วิ่งชน นะครับถ้ากูได้คิดมาแล้วว่าคือแบบกูต้องวิ่งเส้นทางนี้ นะครับกล้าชนกล้าปะทะกล้าลุย นะครับแล้วมีความค่อนข้างจะมีความทะนงตน ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับปรับตัวเอาแล้วถ้ามีดีไหมคะอาจารย์หรือไม่ดีไหมคะ ไม่มีสัญญาณร้ายใดๆไม่ได้เป็นข้อสรุปว่านั่นคือสัญญาณร้ายหรือสัญญาณดีใดๆมี ให้ปรับตัวตามตัวเองให้ทัน นะครับหรือลูกมีเราก็ปรับตัวตามลูกลูกมีลูกหลานมีหรือแฟนมีเอาละรู้แล้วว่าเขาไม่ฟังใครหรอกเขาไม่มีเขาสอนให้ตายเขาก็ไม่ฟังอีโก้เขาสูงฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เขาเห็นเป็นตัวอย่าง นะครับทุกคนเกิดมา กรรมชะตามาเกิดลายมือของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับหัตถศาสตร์คือเรื่องของสถิติ นะไม่ใช่เรื่องงมงายนะ ผมก็จะไม่แนะนำให้ทุกคนงมงายเช่นกันนะครับ มีเห็นดู แล้วก็ปรับตัวซะเรื่องว่าจะบางตำรามันมีหลายตำรามาดูอันนี้เราไม่ว่ากันเราเคารพในทุกตำราของทุกๆอาจารย์ที่ทำมานะครับ แต่จากความรู้แล้วก็จากประสบการณ์แล้วก็ของผมแล้วก็จากคำสอนแล้วก็ประสบการณ์ของอาจารย์ผมที่ดูลายมือมาเนี่ย น่าจะ 40-50 ปีแล้วพวกเราดูมือกันเป็นหมื่นๆมือนะครับมันบ่งบอกว่าแบบนี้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  นะครับผมใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่ต้องไปงมงายนะครับรับมือให้ได้ใครมีก็คอมเมนต์มาดูหน่อยนะครับผมจะพยายามตอบทุกท่านนะครับตอบไม่ทันก็ต้องขออภัยอย่างน้อยๆก็จะไปกดหัวใจแต่กดไม่ทันจริงๆก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่ ขอบคุณนะขอบคุณ ทุกการคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคำชมคำติคำชมนะครับก็จะรับไปเป็นกำลังใจอ่านแล้วก็ใจฟูครับหลายๆอ่านแล้วก็ใจฟู อย่าลืมนะครับ วันนี้เราดูดวงกันละ เรารู้กันละ ดวงลายมือคือลักษณะดีที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับวันนี้เราได้ดูลายมือได้ดูดวงได้มีความรู้เพิ่มขึ้นเอามันไปใช้ประโยชน์ เห็นแล้วโอ้มีกำลังใจลุกขึ้นมาทำงานลุกขึ้นมาขยันลุกขึ้นมา ทำในสิ่งที่ดีๆนะครับทำในสิ่งที่เจริญ อย่าไปหมกมุ่นกับเรื่องที่ไม่ควรหมกมุ่นอย่าไปนั่งรอดวงลุกขึ้นมามีกำลังใจ เราจะต้องมูแบบมีสติ นะมูแบบมีสติและท่านจะดีถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ออกไปนะครับผมแล้วก็ ติดตามกันไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดเรื่องอะไรก็ยังนึกไม่ออก <laughs> นะครับติดตามกันเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับแล้วก็ฝากเอาไว้นะครับคิดดีทำดีเป็นคนดีของสังคมของคนรอบตัวนะครับแล้วพลังบุญจะหนุนนำเราให้เจริญรุ่งเรืองฝากไว้ครับผม